สวัสดีค่ะ ใบเล่นะคะ CEO บริษัทชัตทิตาค่ะ หลังจากเล่ได้ฟังเพลง Take Care ของน้องปุ๋ยและพี่นพนะคะ รู้สึกได้ว่าทำไมเขียนออกมาได้แบบไพเราะขนาดนี้นะคะ ประกอบกับเสียงของทั้งสองท่านนะคะ ฟังแล้วฟินอินตามกันไปเลยทีเดียวค่ะ ทุกเช้านะคะ ออกจากบ้าน และกลับบ้านนะคะ ต้องหยิบเพลงนี้นะคะ ขึ้นมาฟังเลยค่ะ ฟังแล้วผ่อนคลายมากๆนะคะ หายเหนื่อยเมื่อยล้าจากการทำงานเลยทีเดียวค่ะ ยังไงฝากเพื่อนๆนะคะ ติดตามเพลง Take Care ได้ทาง JOOX Spotify และ YouTube Pui Wankamol และช่องทางอื่นๆตามนี้เลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ
เชื่อในตัวฉันมากกว่าใคร โอ้ จากนี้ไป หมดทั้งใจ ขอเริ่มใหม่ เปลี่ยนชีวิตให้ดี จะรักเธอ ฉันสัญญา จากวันนี้ถึงวันสุดท้ายจะคอยเคียงข้าง จะไม่ทิ้งกันไป ฉันจะคอยดูแล